เลือดรักชาติเต็มเปี่ยมสำหรับนักร้องหนุ่มตวนฮุง จากประเทศเวียดนาม ที่พร้อมทุ่มสุดตัวในการเชียร์ฟุตบอลชายอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในศึกซีเกมส์ สองพันสิบห้า ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งทีมชาติเวียดนามมีคิวลงฟาดแข้งกับทีมชาติไทยในค่ำคืนนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนักร้องหนุ่มมีความมั่นใจว่าทีมชาติเวียดนามต้องชนะไทยแน่ๆ ตวนฮุงถึงกับลั่นว่าขอโกนศีรษะทันที หากทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมไทยในค่ำคืนนี้ ขณะนี้เวลากำลังจะหมดแล้ว ทีมชาติไทยนำอยู่ สามหนึ่ง นักร้องหนุ่มคงเตรียมตัวโกนศีรษะกันแล้ว สำหรับพี่แบงค์วงแคลสก็บอกว่าหากทีมชาติไทยแพ้วันนี้ เขาก็พร้อมที่จะโกนศีรษะเหมือนกัน แต่น่าเสียดายพี่แบงค์ไม่ต้องโกนศีรษะนะคะ เพราะทีมชาติไทยชนะแน่ๆ สามหนึ่ง